ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้ประมวลภาพพิธีอุปสมบทน้องฟอร์มชลพิพรรธน์มาฝากแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ ภาพอาจจะไม่ตรงกับที่ป้าเล็กเล่านะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยค่ะ วันนี้นะคะป้าเล็กก็ขออนุโมทนาบุญกับน้องฟอร์มชลพิพรรธน์ด้วยนะคะ ที่ได้บวชทดแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่ค่ะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยที่มีลูกน่ารักมากๆนะคะ บวชทดแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็เริ่มงานในตอนเช้านะคะ พิธีเช้าก็จะเป็นพิธีปลงผมนาคนะคะ เริ่มจากพระผู้ใหญ่แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ ต่อจากนั้นก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ทางยุ้งข้าวนะคะ ก็จะนำทีมโดยแม่เดือนแม่ดาวนะคะ ต่อต่อต่อกันไปนะคะ ก็จะมีพี่โหน่งชาชาชา น้องไรอันกาดบัณฑิต น้องซันวงศธรนะคะ ร่วมพิธีในตอนเช้านี้ด้วยเนาะ เสร็จจากนั้นก็จะเป็นแขกเหรื่อนะคะ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่คนอื่นๆนะคะ เพื่อนๆเนาะก็มาร่วมพิธีปลงผม ต่อจากนั้นก็จะเป็นพิธีกราบ ขอขมา คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็น้องฟอร์มก็ได้นำพวงมาลัยนะคะ มากราบขอขมานะคะกราบเท้าขอขมาคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ล้างมือล้างเท้านะคะ ก็เป็นพิธีนะคะที่ดีมากๆนะคะ ควรอนุรักษ์ไว้เนาะหลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีอาบน้ำนาคนะคะ ก็จะนำทีมโดยผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ต่อจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเป็นเพื่อนๆ หรือว่าแขกเหรื่อที่มาในงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพิธีคร่าวๆนะคะของการบวชนะคะ การอุปสมบทในในช่วงแรกที่จะเป็นนาคอยู่เนาะ ถ้าคนที่บวชวันเดียวนะคะทำงานในวันเดียวเขาจะไม่มีพิธีทำขวัญนาคนะคะ แต่ของน้องฟอร์มทำสองวันก็จะมีพิธีทำขวัญนาคเนาะ อ่าเสร็จจากการอาบน้ำนาคแล้วนะคะ นาคก็จะแต่งองค์ทรงเครื่องเป็นนาคเต็มตัวนะคะ คือแบบสวยงามมากๆนะคะ ชุดนาคเนาะลูกผู้ชายที่โกนหัวโกนคิ้วแล้วใส่ชุดนาคนี่หล่อมากๆนะคะ ก็เขาก็จะประโคมไปด้วยขมิ้นแล้วก็ทองนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีทำขวัญนาคนะคะ แล้วแต่เลือกแต่ละบ้านก็จะไม่เหมือนกันเนาะทำขวัญนาคนะคะ ก็จะมีพ่ออ่าเขาเรียกอะไรอะหมอขวัญมาทำขวัญนาคนะคะ ผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่เนาะแต่ละ แต่ละ แต่ละบ้านนะคะ ก็เลือกไม่เหมือนกันเออต้องบอกอย่างนี้นะคะ การทำขวัญนาคนะคะเขาก็จะ อ่า สอนนะคะ แหล่บ้างแล้วก็พูดสอนบ้างนะคะ หมอขวัญบางคนนะคะ ก็สอนจนพ่อนาคนะคะ ร้องไห้นะคะ กอดแม่นะคะสะอึกสะอื้นเลยทีเดียวนะคะ ก็ใครอยากชมบรรยากาศแบบนี้นะคะ อันนี้ป้าเล็กหมายถึงหมอขวัญที่แต่ละบ้านนะคะ คือพ่อนาคแต่ละคนก็จิตใจเข้มแข็งไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็เซนซิทีฟเวลาฟังหมอขวัญเขาสอนแล้วตอนทำขวัญนาคเนาะก็อาจจะมีน้ำตาอาจจะมีร้องไห้อะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ได้หมายถึงนาคทุกคนเนาะอันนี้ก็เล่าให้ฟังคร่าวๆนะคะ เสร็จจากพิธีทำขวัญนาคในตอนเย็นก็จะเป็นพิธี เอ้ยไม่ใช่พิธีก็จะเป็นการกินโต๊ะจีนนะคะ แขกเหรื่อที่มาในงานก็จะร่วมรับประทานอาหารเย็นโดยการ ที่บ้านของน้องฟอร์มก็จะเป็นโต๊ะจีนนะคะ ในระหว่างการกินอาหารก็จะมีคอนเสิร์ตนะคะ อันนี้คือที่ทุกคนรอคอยนะคอนเสิร์ตจากศิลปิน ศิลปินค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดค่ะนำทีมโดยน้องไรอันคิดว่าเนาะป้าเล็กคิดเองนะคะนำทีมโดยน้องไรอันกาดบัณฑิต น้องซันวงศธรแล้วก็น้องลีโออาทิตย์นะคะ ที่เหลือคนอื่นๆมีใครบ้างแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็รอชมนะคะ ป้าเล็กคิดว่าคนที่ไลฟ์สดให้ฟังให้ให้ชมในคืนนี้น่าจะมีน้าปลานิพาประดิษฐ์ขำนะคะ Facebook น้าปลา Facebook น้องลีโอไม่หมดนี่ Facebook บ้านฟอร์มสีนะคะ ก็ลองดูนะคะสามช่องทางนี้ ลองรอชมกันนะคะว่ามีใครไลฟ์สดบ้าง และใครอยากชมภาพบรรยากาศในวันนี้ก็ไปชมได้ที่ไลฟ์สดนะคะ บ้านฟอร์มสี่ไปชมย้อนหลังได้นะคะ แล้วก็ในงานวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้อย่ามัวแต่สนุกสนานจนเพลิน ไม่มีแรงตื่นในวันพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้เขาก็จะมีการแห่นาคไปอุปสมบทที่โบสถ์ที่ที่โบสถ์นะคะ ก็จะแห่นาคเข้าโบสถ์ในระหว่างทางที่แห่นาคนะคะป้าเล็กบอกเลยว่าสนุกมากๆการแห่นาคเข้าโบสถ์นี่เนาะเป็นงานที่สนุกมากๆ แล้วก็ แห่นาคเข้าโบสถ์เสร็จนำนาคเข้าโบสถ์เสร็จแล้วแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับก็อย่าลืมรอใส่บาตรพระใหม่ด้วยนะคะเขาว่าได้บุญมากๆนะคะ ในการใส่บาตรพระใหม่เนาะป้าเล็กก็มีโอกาสได้ใส่บาตรพระใหม่หลายองค์มากๆแล้วนะคะ ก็ถือว่าเราไม่มีลูกชายก็ขอเกาะชายผ้าเหลืองลูกคนอื่นนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะคร่าวๆหากผิดพลาดประการใดก็ป้าเล็กก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ทางภาคอื่นป้าเล็กไม่รู้เนาะว่าพิธีการเป็นอย่างไรบ้าง แต่อันนี้ที่ป้าเล็กเล่าก็จะเป็นพิธีบวชทางภาคกลางนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก Facebook บ้านฟอร์มสีไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ